สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะขอนำเสนอนะครับ ตัวนี้นะฮะ Suzuki Ertiga นะฮะ Suzuki Ertiga นะครับ เก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู เจ็ดแปดหกสอง นะครับ สอง CPU แปด core นะครับ ตัวนี้ RAM หก นะฮะ จอ คิว แอล อี ดี นะฮะ Android สิบ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สอง CPU นะครับ Android สิบ นะครับ YouTube Google Maps สั่งงานเสียงรวดเร็วนะครับ หาไม่จำกัดทั่วไทย ตอบสนองไวนะครับ ตัวนี้ AnTuTu Score สองแสน นะครับ ใส่ซิม สี่จี ได้ Wi-Fi ห้าจี ได้ มี CarPlay ในตัวนะครับ แบ่ง สอง จอได้ด้วยนะฮะรุ่นนี้ ทีวีออนไลน์ได้นะฮะ จุกได้นะครับ ลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้นะครับ โฆษณานิดนึงนะฮะ วิดีโอคมชัดนะรุ่นนี้ DSP Built-in นะครับ ครบถ้วนเลยนะฮะ Suzuki Ertiga นะครับ เก้า นิ้วนะครับ เจ็ดแปดหกสอง สอง CPU แปด core ตัวนี้ RAM หก นะ ใน CPU ของ เจ็ดแปดหกสอง จะมี RAM สี่ RAM หก นะครับ RAM สี่ หกสี่ RAM หก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ จากร้าน Kuruma นะครับ Line แอดนะครับ แอดไทยคาย Android นะครับ Lazada Shopee นะฮะ Facebook Line ไอ ดี นะครับ แอดมาคุยกันได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ